อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อจ๋านะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ วันนี้นะคะ เรามีธุรกิจหนึ่งนะคะมานำเสนอค่ะ ซึ่งธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจของคุณครูตั้งแต่ที่เราเรียนประถมอะเฮ้ย เฮ้ย นานไปปะเออแล้วแบบธุรกิจครูอะประสบผลสำเร็จมาก ไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมา ต้องแวะ เฮ้ย อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันคืออะไรอะถ้าได้รู้แล้วอะต้องอยากแวะมาแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นอะไปดูกันเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ตื่นเต้นมาก
นี่ครูทำธุรกิจนี้มานานหรือยังคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ก็เป็นอาชีพเสริม
ใช่ไหมคะ
อ่าได้ ตอนนี้เป็นอาชีพหลักละ
เอ่อตอนนี้ครูยังเป็นครูอยู่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นแล้วค่ะ เกษียณแล้วค่ะ
ทานโรตีของคุณครูคะคุณครูคิดว่าโรตีของคุณครูเนี่ยแตกต่างจากโรตีคนอื่นยังไง
รสชาติอร่อย หวานกรอบสะอาด ถ้าผ่านมาแถวแสลง ก็มา มา มาชิมได้
เป็นร้าน
ที่ร้าน Amazing โรตีคูแคทเปิดตั้งแต่สามโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
และสำหรับท่านใดนะคะที่ผ่านไปแถวแสลงนะคะ ก็อย่าลืมแวะชิมแวะทาน Amazing Roti Cool Cat กันนะคะ ราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ โดยที่ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทนะคะ แล้วก็ใส่ไข่อยู่ที่ สิบห้า บาท
อ่า
ร้านคุณครูจะมีแค่ สอง อย่างนะคะ ก็คือธรรมดากับใส่ไข่ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปแวะชิมแวะทานกันนะคะ รับรองได้เลยนะคะว่าสะอาดอร่อย แล้วก็กรอบอย่างที่คุณครูว่าจริงๆค่ะ